ล้างก่อนค่อยรื้อ ฉีดไปก่อน ไส้ในสวยมากเลยดูจากเฟืองตัวนี้ ทั้งที่เป็นรถที่เก่ามากแล้ว ไม่ต้องรื้อเช็คดูทุกอย่าง เราลิ้นยานตรงนี้ ยานในขั้นยานมากเลย อันนี้มันก็สุดสุดแล้วพอดี ข้างหลังไปค้ำ จัดการให้ เสร็จเรียบร้อย เงียบกว่านี้ไม่รู้แล้วแหละทำไม่เป็น เปลี่ยนโซ่หล่อลิ้นก็จะเงียบประมาณนี้แหละครับ ดังนิดหน่อย